สบายดีเด้อท่านผู้ฟังผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวลาวใต้ Channel ก็สิมีแนวทางหวยลาว คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ช่องสาวลาวใต้ Channel บ่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมีแนวทางหวยลาวเนาะ งวดวันที่เท่าไหร่เนาะ วันจันทร์นะเนาะ ก็แตกไป 78 เนาะ ก็สิมี 86 52 83 85 92 36 72 50 แล้วก็ 2367 เนาะ เลขสามตัวก็ 235 067 ไปกลับทุกเที่ยวเนาะ เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าสาวลาวใต้ Channel กะเป็นออเดิร์ฟจากเล่าเรื่องผีมาให้พี่น้องคลายเครียดจักเล็กจักน้อยเนาะ เพราะว่าเฮามาฟังเรื่องผีแล้วเฮาก็มาขอหวยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาบ้านสาวลาวใต้บ่เสียใจเนาะ ได้ฟังเทิงผี ได้เบิ่งเทิงหวยเนาะ สองอย่างเนาะ ส่วนหวยก็เป็นออเดิร์ฟเล็กๆ น้อยๆ จากสาวลาวใต้ Channel เนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง แนวทางหวยลาวเฮาก็สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ ฟังหวยแล้วก็อย่าลืมมาฟังเรื่องสยองขวัญจากสาวลาวใต้เด้อ ตอนแลงจะโพสต์คลิปประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ทุกๆ มื้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิมีเรื่องสยองขวัญมาเล่าสู่พี่น้องฟังคือเก่าเนาะ อย่าลืมมาให้กำลังใจสาวลาวใต้ด้วย กดไลค์ กดติดตาม ขอบพระคุณมากๆ